อันนี้เตาที่เท่าไหร่นะคะ
10ครับ
10นี่คนใหม่เป็นไงหล่อขึ้นไหมทุกคน โอเคอาตั้มอธิบาย
เตานี้ครับ ตอนนี้ก็ได้ถ่านดีครับได้เต็มถังเลย
มันดีขึ้นไง อ๋อโอเคเราดูจากการเต็มถังใช่ไหมแล้วไงอีกอธิบาย เทคนิคที่ตั้มหาเองอ่ะ
คือว่าเวลาถ้า มัน ไอไม้มัน เริ่มอบตัวมันเองแล้วถ่าน ข้างหน้านั้น เราเอาออกเลยก็ได้ครับ
ที่ครูเขาบอกไง
ไม่
ควันบ้าใช่ไหม
ใช่ไหม ถ้าฟันบ้ามันขึ้นแล้วเราเอาถ่านนั้นออกเลยเพราะว่ามันเริ่มอบตัวเองละ
อืม
มันใช้อุณหภูมิในตัวเองมัน นี่ได้พี่ถ้าเราก็ต้องดูฟันพยายามดูฟัน
อืม
เนี่ยพี่ถ้ามันเริ่มใสแล้วก็ปิดเลย
อืม เหมือนที่ครูบอกเห็นชัดเลยฮะ
ไม่ ต้องไปปล่อยไว้นานมัน
แล้วกลิ่นด้วยไหมกลิ่น
กลิ่นมันก็เริ่มจะแสบคออะไรเงี้ยพี่
ก็คือเหมือนที่ครูบอก
เรา ใช่ครับ
คือรู้แล้วใช่ไหมไม่ต้องเฝ้าแค่นั่งอยู่ พอกลิ่นมาปุ๊บลุกเลย ปิดเลย
เราก็คือจะเฝ้าดูฟันมันเฉยๆพี่ แต่ถ้าเราเผาไปเร็วเราน่าจับเวลาได้แต่ว่า
ใช้จับเวลาด้วยอ๋อ
แต่มันก็จะ แต่เรายังไม่รู้ว่าไม้สดกับไม้แห้งมันอันไหนเวลามันเท่าไหร่
ก็ที่ครูพูดคำว่าประสบการณ์ไงใช่ไหม
อยู่ตรงที่ไม้ตอนนี้ไม้แห้งมันก็ใช้เวลาไวกว่าเยอะ
เดี๋ยวไปดูผลงานรอบๆที่ตั้ม นี่เตรียมเป็นไงโอ้โหคนเดียวเลยนะนี่ เขามีความสุขกับการทำอ่ะเหมือนที่ครูพูดนั่นแหละว่า พอมีความสุขอ่ะเราทำได้สนุกเลยตอนนี้ตั้มเขาก็ยังไม่ได้คิดเรื่องเมื่อกี้คุยกันแล้วเรื่องตลาดก็ยังไม่รีบเพราะว่าเรามีความสุขในการทำเราก็ทำไปก่อนแล้วก็เราก็แบ่งปันให้คนได้ลองใช้ของเรา เราก็ใช้เวลาได้นี่ สุดยอดนี่อันนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าอันไหนของเตาไหนไงใช่ไหมว่า จะได้ดูพัฒนาการ รอพี่ๆเพื่อนๆมานะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังว่างนะจ๊ะเร็วเร็วเร็วมาหากันเถอะมาดูตั้ม